สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์ ซื้อหาวกับปีศาจสาวได้เดินทางออกมา มุ่งหน้าไปยังเมืองแห่ง เขตต้องห้ามที่เป็นจุดหมาย แน่ว่ากันว่ามันเนี่ยเป็นเมืองจักรพรรดิ มโหฬารและตะการตาปกครองชายแดน รักษาความสงบ ของสามพันแคว้นแต่สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นที่พูดถึงในสามพันแคว้นมากนักซื้อหาวกับปีศาจสาวเพิ่งทราบหลังให้เข้ามาในเขตปลอดมนุษย์ มีคำเล่าลือมากมายผู้ มีเสียงประหลาดดังมาจากมหาสมุทรเบื้องล่างสิ่งมีชีวิตนานาชนิด ล้วนสั่นระริก สัตว์ร้ายตามรายทางในคุกเข่ากับคืน มันเป็นจุดลึกของเขตปลอดมนุษย์ไม่คิดว่าจะมีทะเลยามนี้มันมีคลื่น ไม่สิ้นสุดมีหอยสังรอยอยู่กลางทะเลเป็นเสียงร้องของมันปล่อยริ้วคลื่นออกมาสะเทือนผิวน้ำกับเครื่องเกิดเป็นคลื่นสูงเสียดฟ้า มันเป็นหอยสังหรือ ซื้อหาวเนี่ย นับเห็นชานี้แต่ไกล ตะลึงงานมาก แม้แต่เขารู้สึกว่าเนื้อตัวเนี่ยสั่นถึม ควบคุมตัวเองไม่ได้ จากนั้นเขาตกใจยิ่งขึ้น คืนฟ้าทลายแผ่นดินทรุดตัวสัตว์นานาชนิดโหยหวนกลางอากาศ ร่วงลงมากาลนาวก่อให้เกิดพายุฝนทั่วบริเวณเหตุการณ์ แบบนี้ช่างน่าเหลือเชื่อ มันช่างน่าพิศวง มันเป็นแต่ หากเป่ามันฟ้าจะถล่มดินทลายทลาย นับดินจะทลายทลายดวงดาราได้ปีศาจสาวพูด ซื้อหาวดินก็ขมวดคิ้ว เมื่อใช้เนตรสวรรค์นะพบว่าภาพการทะเลเป็น เพียงภาพลวงตาไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงทำให้เขาถอนหายใจ สงครามในยุคก่อน แต่ดังขึ้น มันเป็นภาพเช่นนี้เนี่ย ภูเขาถล่มคลื่นทะเลสาสัตว์ดาราจากสันถึงปีศาจสาวพูดนี่เป็นบันทึกที่นางเห็นในตำรากระดูก ยิ่งไปกว่านั้น แต่หอยสังแบบนี้ไม่ได้มีเพียงตัวหรือสองตัวสามารถจินตนาการได้ว่าแต่มากหรือขนาดนับ จักรวาลสั่นคลอน และมันไม่ใช่สงครามที่แท้จริงเป็นเพียงการเปิดฉากเท่านั้น จุดเริ่มต้นของสงครามที่แท้จริงการต่อสู้ของคู่เป็นอมตะจะใกล้นับจะน่ากลัวปานใด มันเหนือจินตนาการถึงว่าโลก อันสมบูรณ์ถูกแบ่งเป็นเก้าสวรรค์สิบพิภพ สงครามใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว ร่องรอยที่แต่ทิ้งไว้เกิดจากการตอบสนองขึ้นใหม่หมายความว่าวันนั้น ไม่ใกล้แล้วโลกใบนี้อาจจะพินาศเช่นเซียนโบราณชิงจู่ๆมีลำแสงกระบี่พุ่งขึ้นจากทะเล อย่างต่อเนื่องล้วน ฟันฟ้าดินแยกลำแสง เส้นใหญ่ส่องสว่างตลอดกาล นี่ไม่ใช่ร่องรอยแต่เป็นการโจมตีอย่างแท้จริง เสือหาวกับปีศาจสาว รบหลีกทันใดเมื่อถอย ไกลๆเนี่ยก็พ้น นะครับก็หลบพ้น รบหลีกทะเลข้างผืนนี้ลำแสงกระบี่เฉียดผ่านไป เฉือนยอดเขามากมายทางด้านฟ้าสูงแต่ไม่ได้ลำแสงกระบี่ร่องรอยทั่วฟ้ามีอุกกาบาตพุ่งตรงมาจากนอกโลกมันเป็นสถานที่อะไรกันทั้งสองมองหน้ากันหัวใจเต้นระสับ หากหลบไม่ทัน ต้องกลายเป็นเถ้าธุลีแน่นอน บางที อาจ มีชิ้นส่วนของอาวุธเซียนฝังอยู่ใต้ สมุทรคืนชีพเป็นครั้งคราวทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้พวกเขาคาดเดา เมื่อเห็นร่องรอยของแต่เกิดการตอบสนองทำให้รู้ว่านี่คงเป็นสนามรบในอดีต มีเศษอาวุธโรงเรืออยู่ จึงดูไม่แปลก นะครับมากมายเช่นนั้นแล้ว ทะเลผืนนี้ยากหรืออย่างถึงจากนั้นพวกเขา สอบถามหลังผ่าน เมืองแห่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตเราเนี่ย บอกพวกเขาว่ามันเป็นสนามรบโบราณจริงๆมี เรื่องพิลึกนับต่างๆในทะเลผืนนี้ น้อยคนที่จะเข้ามาได้อย่างปลอดภัยยิ่งใหญ่เยี่ยงเจ้าสำนัก เมื่อเข้าไปใกล้ต้องตายแน่นอนต้านทานกระบี่พวกนั้นไม่ได้ ในเขตปลอดมนุษย์ มีเมือง ไม่ มากนะแต่ทุกเมืองล้วนมีเอกลักษณ์น่าตะลึงมีมือดีนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ทะเลผืนนี้มีรัศมีไม่รู้กี่หมื่นลี้คือหาวกับปีศาจสาวเดินเรียก เรียบไปตามริมหาดกว่าครึ่งเดือนก็ยัง ไม่ถึงปลายทางซ้ำยังพบเจออันตรายบ่อยครั้งเพียงพริบตาผ่านไปสิบกว่าวันระหว่างทางสือหาปีศาจสาวประสบการณ์อันตรายหลายครั้งแต่ก็ผ่านมาได้ไม่สิ้นชีวิตในความเป็นจริงแล้วอย่าว่าแต่พวกเขาแม้แต่ทายาทของผู้กล้าโบราณที่อาศัยอยู่ในเขตปลอดมนุษย์น้อยคนจะเดินทางไกลเช่นนี้ พอรู้มากเท่าไหร่อันตรายก็ยิ่งมากเท่านั้น ในสุดก็พ้น จาก ทะเลผืนนั้น พวกเขา เดินทางนับอย่างรวดเร็วเป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวคือเมืองจักรพรรดิต้องห้ามที่ว่าจำต้อง ไปถึงที่นั่นถึงจะเข้าร่วมสำนักเทพสวรรค์ได้บำเพ็ญเพียรให้ตนพังงาดยิ่งใหญ่กว่าเดิม ผู้สูงส่งทั้งสามมีเส้นทางพิเศษให้เดินไปถึงที่นั่นแล้วใช่ไหมพวกเขาต้องมีค่ายกลขนส่งเป็นแน่เชื่อมต่อกับเมืองนั้นข้าคิดว่าน่าจะเข้าเมืองไปนานแล้ว เสือหาวกับปีศาจสาวคาดเดา ตลอดทางที่พวกเขาลำบากยากเข็ญเดินทางทั้งวันทั้งคืนแต่ยังคง หาเมืองที่ว่าไม่พบ ทั้งสองถึงขั้นสงสัยว่า มาผิดทางออกห่างจากเส้นทางที่ถูกต้องกระทั่งพบเจอเมืองโบราณแห่งหนึ่งได้รู้จากปากของสิ่งมีชีวิตจึงรู้ว่ายังอยู่บนเส้นทางพิกัดถูกต้องเพียงแค่ยังไม่ถึงเมืองจักรพรรดิเท่านั้น พวกเราเนี่ยไปถึงก่อนหรือไม่ซื้อหาวถาม คาดเดาไม่ได้เลย ข้านำหน้าเจ้าอย่างง่ายดายหากคนอื่นพบเจอค่ายกลขนส่งโดยบังเอิญเช่นกันอาจถึงปลายทางตั้งนานแล้วก็ได้ ปีศาจสาวพูดสือหาวพยักหน้าบางครั้งดวงก็เป็นส่วนหนึ่งของความสามารถ มาถึงขั้นนี้แล้วจำเป็นต้องเดินทางต่อไปอย่างกล้าหาญ ไม่นานพวกเขาก็เห็นสีแดง ฉานผนึก นะ ผนึกแผ่นดินมองไปไม่เห็นที่สิ้นสุดมันคืออะไรทะเลอีกแล้วหรือ สือหาวกับปีศาจสาวตะลึงงานทอดตา มองไปมีคลื่นลูกใหญ่ทะเลสีแดงกระเพื่อมไอความร้อนละอุโชยมาร้อนอย่างน่าตกใจพืชพันธุ์ที่นี่หายไปนานแล้ว ปราศจากยอดเขามันเป็นดินแดนโบราณอันร้อนรุ่มมันคือลาวาแต่มัน เทียบเท่ามหาสมุทรกว้างใหญ่เหลือเกินไม่มีที่สิ้นสุดแดงฉานทั้งผืนลาวาซัดสาดแดงประหนึ่งเลือด เรามาถึงที่ใดกัน พวกเขา ตกใจอย่างแท้จริงลาวาพวกนั้นมีมากเกินไปรวมตัวเป็นทะเลสาบก็มากพอแล้วแต่นี่เป็น ทะเลครั้งนี้พวกเขาไม่ออม เพราะเห็นศิราในละแวกนี้ด้านบนสลักไว้ว่าที่นี่ไม่มีภัยอันตรายกับการอาจมีโชคชั้นใหญ่ ทั้งสองเดินทางเหนือลาวาผ่านไปอย่างรวดเร็วตูมสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ตัวหนึ่งลำแสงร้อนละอุออกมาเป็นลำ เป็นแสงสีแดงเผิงพุ่งไปโจมตีพวกสือหาวมันเป็นปลา มันเป็นปลาใหญ่สีแดงส่องแสงสีทองแหวกว่ายกลางลาวารูปร่างมหึมาปานขุนเขาโชคดีแล้ว เสือหาวดีใจแทนที่จะตกใจเพราะจำได้ว่ามันคือปลาตะวัน แฝงด้วยวัตถุวิเศษเข้มข้นเป็นสิ่งมีชีวิตหายากสุดแสน น่าเสียดายสิ่งมีชีวิตตัวนั้นบรรลุขั้นเทพสวรรค์หลายปีมีประสาทสัมผัสว่องไวเมื่อเห็นมือใหญ่ ยื่นลงไปมันก็หดตัวลงจากนั้นดำดิ่งลงใต้ลาวาหายไปอย่างรวดเร็วเสือหาวขมวดคิ้วไม่ยื่นมือลงใต้ลาวาความ หาไม่พบ แต่กลับไม่พบอะไรเลยเฮียรึกนักใต้ทะเลมีค่ายกลทรุดโทรมขัดขวางสัมผัสของข้า บทศิราสลักไว้ว่าไม่มีอันตรายมากแต่หมายความว่ายังคงอันตรายเพียงแค่ไม่ลำบากมากนักแน่นอนว่าหลายที หากนี่เป็นข้อความของบุคคลสูงส่งที่เสียว่าข้าไม่ได้พูด ปีศาจสาวพูดทั้งสองมองกันและกันรู้สึกแปลกชอบกลประมาทนะไปเสียแล้วหาก เป็นคำพูดของบุคคลเหนือชั้นเจ้าสำนักสำหรับคนทั่วไปอาจไม่ราบรื่นเช่นนั้น เข้ามาแล้วอย่าได้ย่อท้อจำต้องเดินทางอย่างรวดเร็วแม้จะเป็นอันตรายแต่ข้าคิดว่า หากเราร่วมมือกันต้องไป นะต้องไม่เป็นไรหากย่ำแย่ก็หนีตะเลิดก็พอปีศาจสาวจริงจังอย่างมากจาก ก็พูดได้น่าระรื่นซื้อหาพยักหน้าเดินทางตามนางไป หลายวันต่อมากรงเล็บน่ากลัวก็ยื่นออกมาจาก ทะเลหมายความพวกเขามันซีดเผือกเป็นโครงกระดูก ขนาดใหญ่ บทขยี้ขั้วมิติ ทั้งสองวันใจ สำแดงวิชา สุดความสามารถ เคลื่อนไหวนับรบทันทีทันใดเพราะพวกเขาสัมผัสได้ว่าโครงกระดูกแข็งแกร่งเหลือเกิน แม้เจ้าสำนักมาหากปะทะกับมันคงจะถูกกำราบเป็นแน่ แต่เป็นเพียงโครงกระดูกเท่านั้น เพราะในโลกเพราะในกระโหลกมีเพียงแสงเบาบางกำลังกระพริบแสดงให้เห็นว่ามันไม่มีความตระหนักรู้มีเพียงแสงแห่งวิญญาณอันเรือนลางเท่านั้น มันยิ่งใหญ่เพราะตัวโครงกระดูกเองมันสูงเกือบแสนจ้างยืนอยู่กลางทะเลลาวาเรือนลางผ้ามัวอยากจับตัวเสือหาวกับปีศาจสาวตุ่มฟ้าดินทลายโครงกระดูกมีพานุภาพรุนแรงเหลือเกินพันธนาการปีศาจสาวลงมือเสกประคำหินออกมาถือว่าต้านทานมือซีกขวา ที่ขาวนะที่ยื่นออกมาอีกครั้งไว้ได้นี่คงเป็นสิ่งมีชีวิตน่ากลัวที่ตายจากสงครามเซียนโบราณมีแค่โครงกระดูกก็สังหารเทพสวรรค์ได้ง่ายดายตอนนั้นหากมีกายเนื้อมันจะยิ่งใหญ่ปานใดกันปีศาจสาวพูด ยังดีที่ประคำ กำราบวิญญาณเหนือธรรมชาติโครงกระดูกสูงแสนจ้างจดจ้องประคำด้วยสติเรือรางจากนั้นก็ลืมตัวลงนอนกลางอากาศ นับการทะเลลาวาจมลงไปช้าๆแล้วหายรับไป การเวลาเนิ่นนานผ่านไปโครงกระดูกยังไม่ยอมสลายน่าตะลึงนักแม้แต่ซือหาวก็ทำได้เพียงอุทานแบบนี้ ต่อมาไม่นานพวกเขาก็เห็นก้อนหิน การทะเลลาวาด้านบนสลักอักษรตัวเตือน คนรุ่นหลังทะเลกระดูกจักรพรรดิ ซือหาวขมวดคิ้วด้านหน้ามีอันตรายจากบันทึกบนก้อนหินที่นั่นฝังร่างของคนเย้ยปฐพีในอดีตมีโครงกระดูกของพวกเขาจักรพรรดิบางทีอาจเป็นเซียนแล้วหรืออาจจะยังคุกคีโรกี กล้าตั้งสมญานามว่าจักรพรรดิต้องมีผู้กล้าคนหนึ่งเผ่าพันธุ์ แน่นอนปีศาจสาวผู้นี้เป็นบันทึกที่นายเห็นในหอคัมภีร์ของสำนักตัดฟ้า จักรพรรดิที่ว่าไม่ใช่จักรพรรดิในราชสำนักแต่เป็นจักรพรรดิบนเส้นทางการบำเพ็ญเพียรเขตฝังร่างจักรพรรดิหรือมีร่างจักรพรรดิทั้งหลายพวกเขาอยู่โรงไม่กล้าบุกทะเรอทะร่าเข้าไปซื้อหาใช้เนตรสวรรค์หวังว่าจะเห็น ความเป็นจริง แต่เห็นเพียงทะเลราวาสศาสตร์คล้ายว่าจะมีโครงกระดูกเรียบ นะเรียงรายใต้ท้องทะเลน่ากลัวยิ่งกว่าโครงกระดูกสูงร่วมแสนจ้าที่เห็นเมื่อคู่นี้เสียอีกข้างในโครงกระดูกนั่งขัดสมาธิ ดูเหมือนไม่สูงมากนักแต่กลับเจิดจ้าปานดวงตะวัน เปล่งประกายใต้ทะเลลาวาสัมผัสถึงกลิ่นอายของซื่อหาวกับปีศาจสาวได้ บนโครงกระดูกมีพลังลึกลับกำลังเคลื่อนไหวชิงยิ่งไปกว่านั้นมีเลือดพุ่งออกมาจากหน้าผากของมันสวรรค์ปีศาจสาวอุทานเลือดพวกนั้นกลายเป็นแสงสีแดงทะลวงผ่านฟ้าฟ้าทำให้ดวงดาวบนฟ้าหล่นร่วงลงมาไม่ขาดสาย มาทำให้ทั้งคู่พรั่นพรึงและตกตะลึง จักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์นี่หรือพานุภาพของพวกเขายังไม่ทันได้เข้าใกล้ก็เห็นภาพแบบนี้แต่ไกลต้องรู้ว่าพวกเขาล้วนสิ้นชีพในกาลเวลา กระดูกที่เหลือกลับมีพานุภาพเย้ยปฐพีเช่นนี้ จักรพรรดิเหล่านี้ล้วนตาย เพราะสงครามปีศาจสาวพูดด้วย น้ำเสียงนับมั่นใจเสือหาวเงียบงันสถานการณ์ ศึกในตอนนี้ โหดร้ายเหลือเกิน ผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุด มาตั้งแต่ ไหนแต่ไรจึงได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิ บางคนเป็นอมตะ นานแล้วบางคน ยัง คงเดี้ยรนไม่ว่าอย่างไรสิ่งมีชีวิตที่ได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิล้วนเป็นบุคคลที่สะเทือนอดีตยันวันนี้ แต่ที่นี่ กลับฝังร่างของคนเช่นนี้และไม่ใช่เพียงร่างเดียวเท่านั้น สิ่งมีชีวิตเหล่านี้แข็งแกร่งเหลือเกิน ซือหาวเห็นเศษกระดูก มากมายจมอยู่ในใต้ทะเล เป็นเพียงเลือดที่ หลงเหลือของพวกเขาเท่านั้น พุ่งออกจากหน้าผาก็ทำให้ดวงดาราร่วงหล่นมาสะเทือนขวัญเหลือเกินทะเลลาวาผืนนี้กว้างขวางเพียงบริเวณที่เสือหาวกับปีศาจสาวผ่านมาก็ยาวไม่รู้กี่หมื่นรีแล้วดวงดาวร่วงหล่นลงมากระแทกบนผิวลาวาเกิดเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นลูก สูงเสียดฟ้าแต่ว่ามีกระดูกจักรพรรดิมากมายอยู่ที่นี่ คลื่นจึงไม่รุนแรงมากเกินไป กระดูกจักรพรรดิที่นั่งขัดสมาธิว่างเปล่า ว่างวับบทขยี้ดวงดารากลายเป็นผุยผงร่วงลงมาเป็นส่วนหนึ่งของลาวานี่มัน แม้แต่ปีศาจสาวก็ตกตะลึงงันปากสีแดงอ้ากว้างเบิกตากว้างจนกลมกว้าง เรือนร่างงดงามอ้นแน่น มองไม่เห็นนับมองเนี่ย เบื้องหน้าพร้อมกับ หน้าอกกับเครื่อง หายใจถี่กระชั้น มันต้องเป็นยานวิเศษที่ยิ่งใหญ่ปานใด เป็นพลังที่เหนือธรรมชาติเช่นใดกัน ซือหาวแหงนหน้ามองท้องฟ้าจากนั้นมองโครงกระดูกทั้งหลายในท้องทะเล เรือที่หลงเหลือเรานั้น สะเทือนดวงตะวัน ดวงดาราร่วงหล่นมันช่างน่าตะลึงเหลือเกินเขากำลังคาดเดาว่าก่อนตายคนพวกนี้ยิ่งใหญ่ปานใดน่าเสียดายที่เขาคาดเดาไม่ได้เพราะมันเกินขั้นที่เขาจะเข้าใจได้ หากไม่บรรลุเราก็ ไม่มีทางรู้ได้เลย เป็นเพราะตอนนี้เขา ยังแข็งแกร่งไม่มากพอ ยังไม่หลุดพ้นมิเช่นนั้นต้องรู้ได้แน่ชัดว่าพวกเขาเป็นใครกัน เฮ้ย ได้ยินมานานแล้วว่าคนที่ได้ชื่อว่าจ่าพัดต้องเป็นผู้ดำรงอยู่ที่สะเทือนอดีตยันวันนี้ไม่ใช่อะไรสนิทปีศาจสาวถอนหายใจตกใจกับความสามารถของพวกเขา เสียใจกับจุดจบของพวกเขาบุคคลยิ่งใหญ่ปานนี้ต่างก็ตาย ในสนามรบ เหตุการณ์ในตอนนั้นดูเดือดปานใดช่างน่าเหลือเชื่อ ที่นี่มีวัตถุล้ำค่าไหม ปีศาจสาว สอดสายสายตาไปมาท่าทางราวก็มีแผนการชั่วร้าย วัตถุ ล้ำค่าที่ว่าต้องเป็นอาวุธเลื่องชื่อในประวัติศาสตร์แน่นอนทั้งเผ่าพันธุ์ ร่วมการรวมอาวุธไม่ว่าชิ้นไหนปรากฏให้เห็นนี้ต้องสะเทือนปฐพีแน่แท้ จักรพรรดิที่ว่าบางคนเป็นอมตะไม่ตายบางคนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแต่ละคนล้วนเย้ยปฐพีไม่ พ่ายนะครับในช่วงเวลาหนึ่งบวกกับมีชน ชั้นใหญ่อาวุธที่สร้างขึ้นย่อมยากลึกอย่างถึงซื้อหากำลังสำรวจด้วยเนตรสวรรค์กวาดมองทั่วรา ทะเลราวามีจริงๆด้วยไม่นานซื้อหาเห็นเศษอาวุธใต้ทะเลราวาแม้จะอยู่ห่างไกลมาแต่สัมผัสได้ถึงความเย็นละเยือกราวกับว่าอาวุธชิ้นนี้ฉีกจักรวาลได้เคย ทางมาเถอะเราไม่ทางได้มาครอบครองหรอก ปีศาจสาวถอนหายใจยอมรับความเป็นจริงประการนี้ เพราะเมื่อคู่เศษกระดูกปล่อยพลังออกมาล้วนทลายดวงดาว ได้หากสัมผัสวัตถุเหล่านั้นแล้วก็คงจะมีหายนะถึงตัวเป็นแน่พวกเขาสำรวจที่นี่สังเกตบริเวณโดยรอบอยู่เนิ่นนาน ตอนนี้ ที่นี่ไม่ถูกใช้งานวันหน้าอาจกลายเป็นสนามรบก็ได้ซื้อหาพูดพางมองทะเลกระดูกจักรพรรดิมองท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ จิตใจเมื่อรอยอะไรน่ะปีศาจสาวสักวันจะเกิดสงครามคนพวกนี้ตายในวันนั้น ด้วยความอาฆาตกระดูกจักรพรรดิยังอยู่ไม่แน่ว่ายามข้าศึกมาเยือนพวกเขาสำแดงอะไร ให้เห็นก็เป็นได้ซื้อหาพูดแข็งแกร่งเยี่ยงทั้งคู่ยังเดินทางอ้อมทะเลผืนนี้ เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วหมายอยากถึงเมืองใหญ่ที่อยู่ลึกสุดในเขตปลอดมนุษย์โดยเร็วเอ๊ะปีศาจสาวแปลกใจหลังพวกเขาเดินทางมาได้หลายล้านลี้ เหยียบย่ำราวาสีแดงฉารู้สึกถึงความหนักอึ้งเวิงว้างในทะเลราวาขมุกขมวยราวกับมีเกาะขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ ตรงหน้าแม้จะอยู่ห่าง นะแม้จะอยู่บนเส้นขอบฟ้าแต่ก็มองเห็นบางส่วนแล้ว มันเป็นเกาะหรือเป็นปลายทางของทะเลปีศาจสาวพูดมันอยู่กลางทะเล เสือหาพูด ทั้งสอง เหาะไปข้างหน้าทันที นะภาพเรือลางค่อยๆชัดเจนขึ้นจากนั้นทั้งสองก็ตกตะลึง ไม่ใช่สุดยอดขอบทะเลแต่เป็นภูเขาลูกใหญ่ มหึมาอย่างยิ่งสูงทะลุชั้นเมฆ ยิ่งเข้าใกล้มันก็ยิ่งดูใหญ่โตมโหฬาร และตะการตามากขึ้น มันชัดเจนขึ้นทุกทีไม่เรือนรางอีกต่อไปมองเห็นแจ่มแจ้งอย่างสิ้นเชิงภูเขาลูกนี้ใหญ่เหลือเกินมันไม่เหมือนขุนเขาแต่กลับเหมือนแผ่นดินปีเพียง แต่ก่อตัวไปรูปภูเขาตั้งตระหง่านกลางทะเลราวามันปราศจากเมฆหมาย ขมุกขมวยเงียบสงัดอย่างยิ่ง คล้ายภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ทั้งสองใช้เนตรสวรรค์สำรวจมันคล้ายว่าจะเป็นภูเขาไฟจริงเพียงแต่ใหญ่โตผิดปกติเหนือคำบรรยายราวกับภูเขาไฟลูกนี้เชื่อมต่อกับนอกโลกมโหฬารเหลือเกินยิ่งไปกว่านั้นทั้งสอง ล้วนฉงนสนใจทะเลราวาผืนนี้ เกิดจากภูเขาไฟลูกนี้ ขนาดภูเขาไฟใหญ่เหลือเกินสูงไม่ รู้เกริสูงเสียดฟ้าเชื่อมต่อกับดวงดาวนอกโลกเขาพญาหงส์ เสือหาวตกตะลึงเมื่อเห็นอักษรโบราณชนิดบนยอดเขาก็แสดงสีหน้าแปลกใจโอ้โหแค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นที่ดี จำต้องขึ้นไปดูสักหน่อย ปีศาจสาวร้องรั่นพญาหงส์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นใด อยู่ในอันดับต้นของสิบอสูร อยู่เหนือหมื่นเผ่าพันธุ์ไร้เทียมทานในอดีตได้ชื่อว่าเป็นสัตว์อมตะเมื่อเห็นยอดเขาที่ตั้งจากชื่อของมันที่นี่ยอมทำให้คิดไปต่างๆนานาไม่หนำซ้ำ ที่นี่มีราวาเกิดกิ่งมันจบเป็นทะเลยิ่งทำให้เกิดความคิดประหลาดว่ากันว่าพญาหงส์เกิดใหม่ท่ามกลางเปลวเพลิงและทะเลเพลิงนี้ก็เต็มไปด้วยเปลวไฟ ทั้งสองมองกันวับหนึ่งจากนั้น ขึ้นเขาพร้อมกัน พูดว่าเขานะพูดว่าเขา สู้พูดว่าเป็นแผ่นดินนะแผ่นดินจะดีกว่าเมื่อเข้าใกล้ดิน นะเดินขึ้นเขาไปเนี่ยก็รู้สึกว่า มันกว้างขวางเหลือเกิน มีเพียงทอดมองลงมาจากฟากฟ้าจึงจะสัมผัสได้ถึงความงดงามตระการตาของมันรอยเหนือทะเลราวาก่อตัวเป็นขุนเขากว้างใหญ่ สูงทะลุชั้นฟ้าหน้าตะลึงเหลือเกิน เมืองโบราณเมื่อขึ้นบนยอดเขาที่นี่ราบเรียบและมีเมืองขนาดใหญ่ หนึ่งหนึ่ง คาดเดาได้ง่ายได้ว่ามันอาจจะเป็นเมืองพญาหงส์ต้องรู้ว่าในตอนนั้นมีพญาหงส์เลือดบริสุทธิ์พำนักอาศัยอยู่ ในดินแดนเซียนสถิตตอนนี้เห็น เมื่อเห็นนะโบราณสถานของมัน ของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกปีศาจสาวอุทานเพราะนางพบว่าในเมืองเต็มไปด้วย ไม้อุถงแม้จะสิ้นชีพไปนานแล้วแต่ยังคงไม่ผุพังส่องแสงกระพริบแป๊บปับปาหลอมจากทองคำภูเขาลูกใหญ่สีเทาเมืองโบราณอันเงียบวังเวงและมีไม้อุถงแห่งเขียวพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นสถานที่อะไรพญาหงส์อาศัยอยู่บนไม้อุถงตำนานชนิดมีมากเหลือเกินเพียงแค่ที่นี่ เงียบสงัดเกินไปเต็มไปด้วยกลิ่นอายความตายไม่มีอะไรหลงเหลือเลย เอ๊ะไม่สิปีศาจสาวสังหรณ์ใจไม่ดีเตือหารู้สึกไม่ชอบมาพากลนาแล้วจึงจับข้อมือปีศาจสาวถอยหนีไปอย่างรวดเร็วหมอกควันลอยขึ้นที่นี่เรือนรางพวกเขายืนอยู่บนเส้นทาง มาถึงในเมืองโดยไม่รู้ตัวแย่แล้วเราหลงเข้ามาในเมืองแล้วปีศาจสาวถอด สี่เดิมทีพวกเขาอยู่นอกเมืองแต่เมื่อคู่รีบร้อนหลบหนีจึงแตะต้องค่ายกลทำให้เข้ามาในเมืองอย่างคาดไม่ถึงเห็นได้ชัดว่าที่นี่ มีค่ายกล สถาโรกาทั้งสองโจมตีหลายครั้งแต่พบว่า ออกไปจากที่นี่ไม่ได้แม้กระทั่งว่าเห็นกำแพงแต่ก็ปีนป่ายไม่ได้ จะถูกผลักกระเด็นเพิ่งพุ่งขึ้นฟ้าก็ถูกพลังกำราบผลักกระเด็นออกลงมาทั้งสองตกใจถูกกักขังนานนับสามวันเมืองพญาหงส์แห่งนี้มันพิลึก ลึกรับหนีออกไปไม่ได้ ตูมจู่ๆ ถึง นับว่าถึงวันที่ห้าก็มีเสียงดังสนั่นมาจากเมืองเปลี่ยนจากเงียบสงัด เป็นสั่นสะเทือนกระทันหันยิ่งนักทำให้ทั้งสอง เงยหน้าทันทีพากันมองไปทางต้นเสียง มีวัตถุประหลาดขนาดใหญ่มีขาข้างเดียวกำลังเคลื่อนไหวน่าเสียดายที่หมอกควันหนาแน่นเหลือเกินบดบังแน่สอนมองเห็นลักษณะของมันไม่ชัดเจน รู้เพียงว่ามันไม่ใช่มนุษย์สูง หลายพันจ้างรากกระบอง เขี้ยวหมาป่าตึงมันฟาดกระบองลงไปบ้าเรือนไม้อุทุมในเมืองโบราณก็ถล่มทลายซื้อหาวกับปีศาจสาว ตกใจเพราะพวกเขาเคยทดลอง อย่างสะเทือนเมืองใหญ่โตให้พินาศ แล้วหนีออกไปแต่ล้มเหลว ทำร้ายสิ่งก่อสร้างที่มีค่ายกลแห่งนี้ไม่ได้สัตว์ประหลาดขาเดียว แข็งแกร่งหนักอย่างน้อยก็ร้ายกาจกว่าพวกเขาอย่างทับทวี มีสิ่ง ก่อสร้างถล่มอีกแล้วดินทรายปีว่อนฝุ่นผงควายพุ่งสัตว์ประหลาด ตัวนี้เดินต่อไปไม่หยุดเห็นอะไรทำลายสิ่งนั้น แต่เมืองพญาหงส์ช่างพิลึกสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นถูกทำลายพังย่อยยับแต่เมื่อสัตว์ประหลาดตัวนั้นผ่านไป พวกเขาก็คือสภาพกลับสู่สภาพเดิม คือหาวกับปีศาจสาวหลบหลีกทันใดพอพบว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้น กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ตูมกระบองเคียว หมาป่านะครับกระบองเขี้ยวหมาป่า ยาวหลายพันจ้างฉีกผ่านหัวของพวกเขาไปสิ่งก่อสร้างระเบิดเจ้านี่แข็งแกร่งเหลือเกินน่ากลัวเปสุดในสู่หลังจะมาระวาดเป็นเวลานานค่อยๆหายไประเหยเป็นไอในอากาศเสือหาวปีศาจสาวเบิกตากว้างพอเห็นกับตาตัวเองปรากฏว่าสัตว์ประหลาดมือมาตัวนั้นหายรับไปแล้วราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ต่อมา เวลาก็ผ่านไปอีกครึ่งเดือนทั้งสองจนปัญญาปิดปากเงียบเพราะพวกเขาหาทางออกไม่เจอเสือหาวอยาก เรียกหินตีเทพเจ้าออกมาแต่เจ้านั่นกำลังรับหลายมีเปลือก หินคอพุ่มข้างนอกกำลังทำการแปลสภาพครั้งที่สำคัญสุดปลุกมันไม่ได้ ติดอยู่ในเมืองร้างแห่งนี้นานนับสิบวันทำให้พวกเขากังวลกระวายเกรงว่าจะพลาดโอกาสเข้าสำนักเทพสวรรค์ครั้งนี้ประมาณเกินประมาทเกินไปแล้วจริงมีคนมาในสุดพวกเขาก็พบความผิดปกติเห็นคนคนหนึ่งอยู่รำไรพวกเขาหันไป ปีนขึ้นสิ่งปลูกสร้างที่มีความสูงเพื่อมองไปยังทิศทางนั้น มันเหมือนวิญญาณร่องรอยไปตามหลุมเงียบสงัดไร้เสียงไม่มีคลื่นพลังเลยสักนิดรอยเหนือพื้นดินประหนึ่งต้นหญ้าที่ถูกพัดผ่านนั่นเป็นชายชราคนหนึ่งร่างกายผายผอมกำลังหลับตาพิมพ์หนังหุ้มกระดูกผอมแห้งผิวหนัง เหลืองซีดประหนึ่งกระทำจากทองเหลืองราวกับโครงกระดูกเก่าแก่เดินออกจากพื้นพิภพเขาเป็นคนตายปีศาจสาวกระทิบ แม้กำลังจะเคลื่อนไหวแม้กำลังเคลื่อนไหวแต่เป็นดังวิญญาณไม่มีลมหายใจมีเพียงความเยือกเย็นและน่ากลัวอือ ไม่นานทั้งสองเบิกตากว้างชายชราคนนั้นเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามยื่นมือออกไปก็เช็ดดวงดาวร่วงลงมาสองดวงกลายเป็นรูปประคำวางลงกลางฝ่ามือฝ่ายพวกเขาหมุนหมุน เสือหาวกับปีศาจสาวตะลึงงันมาช่างเหลือเชื่อ ทำไมคนตายถึงมีพานุภาพยิ่งใหญ่ปานนี้ ในความเป็นจริงแล้วคนคนนี้ตายไปแล้วจริงหน้าผากของเขาถูกทะลวงประหนึ่งถูกอาวุธแหลมคมทิ่มแทงตอนนี้มันเป็น สัญญา สัญชาตญาณอย่างหนึ่ง ยังคงปรากฏได้เห็นในเมืองพญาหงส์ศพโบราณ แต่ว่ามันไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตในขุม นรกเรานั้น ท่าทางของเขาพิเศษอย่างมากพูดว่าเป็นวิญญาณแต่ไม่เคย ไม่คล้ายพูดว่าเป็นของตายแต่ กลับขยับได้มันเป็นสัญชาตญาณนี่เป็นเกียรสุดท้ายก่อนตายทำให้กายเนื้อของเขา ไม่ดับสู่ร่องรอยปานวิญญาณแต่น่ากลัวอย่างแท้จริง หากต่อไป มีสงครามบางที อาจสำแดงพานุภาพร้ายแรงเหนือคำบรรยายได้ เสือหาวพูด อย่างดีที่มันกำลังร่องรอยไม่สนใจเสือหาวกับปีศาจสาว มารอยไปตามหนทางประหนึ่งวิญญาณเราคิดว่ามันคืออะไรจะเป็นพญาหงส์หนึ่งในสิบอสูรหรือไม่ปีศาจสาวพูด ใจของเสือหาวเต้นและสับอาจมีความเป็นไปได้ วันนี้ข้าได้เห็นหนึ่งในสิบอสูรหรือ อาจเป็นจริงก็ได้ทั้งสองพึมพำเพียงพริบตาก็ผ่านไปหนึ่งเดือนทั้งสองถูกขังสามสิบวันแล้วมันทำให้พวกเขาร้อนใจ ติดอยู่ที่นี่เท่ากับเสียเวลาและเปลืองชีวิตยิ่งหนัก สัตว์ประหลาดทั้งสองไม่ทำร้ายเราเลยน่าแปลก ปีศาจสาวพูด สุดท้ายหลังผ่านไปครึ่งเดือนทั้งสองพบช่องโหว่ยามีบางอย่างปรากฏกลางเมืองโบราณเมื่อแต่ต้องค่ายกลอาจเปิดที่นี่เดินออกจากเมืองนี้ได้แต่ทว่าหลายวันต่อมา ยามเสือหาวกับปีศาจสาวแต่ต้องค่ายกล ร่างก็หมดแสงลงไป ถูกส่งออกไปแล้วนี่เป็นถ้ำแห่งหนึ่ง หมอกตลบอบอวนมีแสงส่องเจิดจ้า ยังอยู่ในเมืองหรือไม่หรือว่าที่นี่เชื่อมต่อกับเมืองโบราณแห่งนั้น สิ่งที่ทำให้เสือหาวกับปีศาจสาวตกใจสุดคือในถ้ำมีไข่ใบหนึ่งคู่หนึ่งพวกเขาสัมผัสถึงพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ภายในไข่มีพลังปานจำนวนมหาศาลอื่มหรือจะเป็นไข่พญาหงส์อย่าบอกนะว่าโชคดีเข้าแล้วจะได้ พญาหงส์สูงส่งอย่างนั้นเลยเสือหาวคิดไปต่างๆนานาชั่ววูบหนึ่งเพราะว่าคล้ายว่า บางอย่างภายในไข่ หิวโหยมาเนิ่นนานแล้วไข่แวววับและมีขนาดใหญ่แต่เสมือนเสือหาวสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของพญาหงส์ที่เห็นยามย้อนเวลากับเซียนโบราณหญิงคู่มีพลังเสียสามเส้นคนนั้น ไม่ทางเป็นนางแน่ถ้า เห็นนางตายไปต่อหน้าต่อตาแท้ๆซื้อหาวสายหน้า โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าของครับ